อ่าสวัสดีนะครับนะครับสำหรับคนที่สั่งกล่องลิงก์นะครับ อ่า ระบบ Zello เข้ากับวิทยุสื่อสารนะครับของผมไว้นะครับโอเคผมทำเสร็จแล้วสองกล่องนะครับอ่าโอเคนะตัวนี้นะมีแจ็คนะครับแจ็คตัวเนี้ย สามจุดห้า มิลนะครับไปเสียบเข้าโทรศัพท์ของท่านนะครับสองกล่องก็เป็นสองเส้นเนาะ โอเคก็คืออย่างอย่างละกล่องก็คืออย่างละเส้นนะครับ อ่าแล้วก็มีสายนะครับโอเคเดี๋ยวดูสายกัน นะครับสายผมทำเป็นรุ่นแข็งนะรุ่นแข็ง นะครับก็คือปกติผมใช้ไปเคยเป็นใช้สายอ่อนแล้วไม่มีปัญหามันขาดง่ายมันบางนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นสายที่รุ่นแข็งมานะครับก็หัวตรงนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับหัวตรงนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับสายจะใหญ่นะครับแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับโอเคปกตินะครับนี่ยาววิทยุสื่อสารนะครับนะ รูปทรงประมาณนี้เนาะวิทยุสื่อสารนะครับมันจะมีรูแจ็ค สามจุดห้า กับ สองจุดห้า มิลนะครับ สามจุดห้า นะครับของรุ่นนี้นะรุ่นนี้นะ รุ่นที่เป็นแฮมทงแฮมเทค ไอ ซี ไอคอมอะไรพวกนี้สเปนดงสเปนเดอร์นะครับ เอ่อสเปนเดอร์บางรุ่นนะคือตัวรูใหญ่เนี่ยมันจะเป็นไมค์ รูเล็ก สองจุดห้า จะเป็นเสียงนะครับแล้วก็จะมีอีกบางรุ่นที่รูใหญ่เป็นเสียงรูเล็กเป็นไมค์นะโอเคต้องต้องดูไปดูยูสองท่านนะพวกยายทรงเยสุก็มีนะครับก็คือว่าเอ่อรูใหญ่นี่ครับอย่างรุ่นนี้นะเนี่ย ไอคอม ไอ ซี ศูนย์ศูนย์เก้าสอง นะครับรู สามจุดห้า เป็นไมค์ สองจุดห้า เป็นเสียงนะครับบางรุ่นจะเป็นรู สามจุดห้า เป็นเสียงรู สองจุดห้า เป็นไมค์อ่ะโอเคแต่ที่ผมลองก็คือเป็นนี่เป็นเป็นอันนี้เป็นไมค์อันนี้เป็นเสียงนะครับนะครับผมก็เลยทำสายเส้นนี้ขึ้นมานะครับปกติจะทำสายแบบนี้ นี่นะครับแล้วก็ให้ท่านไปเสียบ เข้าตัววิสารเหมือนท่านใช้ไมนอกครับเป็นแจ็คแบบนี้ส่วนมากก็คือที่ทำไปรุ่นเก่าๆจะเป็นอื่นๆจะเป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบนี้นะครับวันนี้ผมคิดใหม่นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ไปใช้วิทยุได้หลายๆรุ่นนะครับไม่จำเป็นต้องรุ่นนี้ ก็เลยต้องเป็นแบบนี้มานะครับนี่เป็นสาย เป็นสาย สามจุดห้า กับ สามจุดห้า นะครับ ผมแถมตัวนี้ไปให้นะครับ สามจุดห้า ลดให้เป็น สองจุดห้า นะครับก็คือเมื่อลดแล้วท่านก็ไปเสียบตรงนี้นะครับเสียบตรงรูนี้นะครับก็คือเป็นเสียงเนาะนี่ถอดได้นะ มันเป็นแจ็คต่อตรงอยู่นะครับนี่ถอดได้เนาะ นี่ตัวมีตัวนี้ไปให้นะครับก็ถ้าจะสะดวกขึ้นเผื่อวันไหนนะครับวันไหน ท่านไปเจอวิทยุสื่อสาร ที่ ไอตัวไมค์มันเป็น สองจุดห้า ท่านก็ถอดไปเปลี่ยนใส่เลยครับเนาะดีกว่ารุ่นนี้นะ อย่างเนี้ยท่านสาวหลับไม่ได้เลย ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับมันก็จะเป็นล็อกแบบตายตัวที่ท่านต้องใช้รุ่นนี้นะครับผมก็เลยคิดอ่าโอเคให้คนที่สั่งมาจะได้เอ่อดีขึ้นนะครับก็ปกติเนี้ยตรงนี้เป็นไมค์ไอ้เป็นเสียง อันนี้เป็นไมค์นะครับก็เลยมีตัวลดให้เพราะสองจุดห้านะครับ เสานี่ก็คือ สามจุดห้า เหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะไปเจอ วิทยุที่ไอตัว ไมค์ มันเป็น สองจุดห้า ท่านก็สลับเปลี่ยนลงไปใส่ครับ ข้างบนท่านเป็นเสียงก็เป็น สามจุดห้า นะครับ โอเคนะครับ ก็เสียบเข้าง่ายๆครับ ไม่เป็นไรเป็นต่อตรงครับ อันนี้ผมแถมมาให้นะครับนะครับ จะได้ใช้งานได้หลายรุ่นนะครับ โอเคนะครับ ตัวกล่องนี้ครับ นี่กล่อง นะครับ เปิดบล็อกเรียบร้อยนะครับ เวลาท่านไปใช้ก็เป็นเรื่องของโปรแกรมบล็อกนะ แล้วก็ลิงก์ใส่วิทยุสื่อสารนะครับ ถ้าท่านไปดูคลิปเก่าๆผมก็จะเห็นอยู่ว่าเอ่อทำงานยังไงประมาณไหนนะครับ นี่นะครับอ่าที่ผม mark สีเหลืองไปไม่มีอะไรครับ แต่ท่านจะได้รู้ว่าตรงนี้ เป็นไมค์นะครับ แต่ถ้าสลับขึ้นมา สลับเป็น สองจุดห้า จะไปแกะสีออกนะครับ หรือท่านไปหา mark ดูนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะงงนะ มันสีเดียวกันนะ เดี๋ยวเนี่ยครับ ตัวเนี้ยในวงจรตัวเนี้ยมันเป็นเป็นเสียง นี่เป็นไมค์นะครับนะครับ เสียงไมค์นะครับ ผม mark ไปให้ท่านจะได้ไม่งงนะครับ หรือท่านจะไป mark สีอื่น ใส่ยางหุ้มก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวนี้ท่านสลับได้ นะครับ ถ้าเจอ สองจุดห้า สามจุดห้า สลับได้หมด แต่เครื่องท่านต้องเปิดบล็อกนะ ยุเครื่องแดงต้องเปิดบล็อกนะ ไม่ใช่เครื่องเปิดเปิดบล็อกไม่ได้แล้วมาใช้นะ มันไม่ได้นะ ถึงจะสลับขั้วก็จริงนะครับ ถ้ามาเปิดบล็อกไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้นะ ตัวกล่องนะครับ นี่นะครับ กล่องนะ เล็กกระทัดรัดครับ เท่าฝ่ามือครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ โอเค ก็วางเป็นสถานีฐานท่านครับ ก็ไปไว้เฝ้าฟังนะครับ นะ สองกล่องนะครับ โอเค ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ที่เอ่อกล่องลิงก์ตัวนี้นะครับ ที่ให้ลิงก์กับ เอ่อจากโทรศัพท์ Zello ที่มีโปรแกรม Zello ให้ลิงก์กับวิทยุสื่อสารนะครับ ก็สนใจก็ทักผมมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ทิ้งเบอร์ไว้นะครับ แล้วก็ทักไลน์มานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาไปนะครับ ราคาอาจจะไม่รวมส่งนะ เพราะแต่ละพื้นที่มัน เอ่อใกล้ไกลไม่เท่ากันนะครับ แต่ราคากล่องผมมาตรฐานนะ ขายมาตรฐาน ส่วนราคาส่งก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งไปว่ากี่บาท ไม่ต้องกลัวว่าขอไม่ได้นะ เพราะผมเปิดร้านรับส่งพัสดุอยู่แล้วนะครับ ราคาตามมาตรฐานนะ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะผมรับส่งพัสดุแล้วนะ แล้วผมก็มีเวลามาทำให้ เออผมมีธุรกิจก็คือรับส่งพัสดุด้วยนะครับ ก็ราคาตามจริงครับ แฟดยังไงไปรษณีย์ยังไง เจ เอ็น ที ยังไง นินจายังไง อย่างนั้นเลยครับ ไม่มีบวกเพิ่มครับ เอาระยะเวลาระยะน้ำหนัก ระยะทางตามจริงครับ แต่ราคากล่องผมมีมาตรฐานของผมอยู่นะครับ ว่าเท่าไหร่ ใครสนใจอยากได้ก็ทักแชทมานะครับนะตัวกล่องเนาะ สายพร้อมนะครับ สายเส้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะแข็งแรงนะ ไม่ขาดง่ายนะครับ แต่สายหูหูฟังผมก็ใช้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะครับ ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ